โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้นะครับเป็นคิวของ Big Scooter สายหล่อหรูนะครับ หล่อหรู นี่เลย เป็นใครไม่ได้เลยนะครับ ยิ่งเฉพาะช่วงหน้าแบบนี้เนี่ยดูจากมุมด้านหน้าเนี่ยนะฮะ ดูล้ำมากๆนะ นี่ฮะ สำหรับคนที่ กำลังมองว่า เอ๊ะ ถ้าจะมีมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งเนี่ยนะ แต่ขอให้มันเป็น branding หน่อยนะ แล้วก็ให้มันเป็นอะไรที่เรียกว่ามันเป็น ของรถประดับบารมี นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขี่ดีด้วย นะครับ ต้องขี่ดีด้วย ดูรอบๆก่อน นี่เลย เป็นรถรุ่นอื่นยังไม่ได้นะสำหรับตอนนี้นะครับ ถ้าเป็น Big Scooter สายหล่อหรูนี่ฮะต้องเป็นเขาเลย BMW C400 GT สีนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับ สีลัมโบ นี่เลย ดูด้านข้างเต็มๆก่อน ใหม่กริบลูกค้าดูแลอย่างดี ถึงแม้ว่าจะได้ป้ายแล้วนะครับ แต่ว่าดูแลอย่างดีมากๆ โอเคสำหรับคันนี้นะครับกอง จัดใส่อะไรเข้าไปบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นชุดจำเป็นกันแล้วกัน เป็นชุดรับขวัญอีกหนึ่งชุดนะครับ สิ่งแรกที่ลูกค้าเลือกใช้ก็คือ เป็น Smart Bar นะครับ GPS Bar หลังชิลนะครับ เป็นงานของ Panther นะครับทำให้ตรงรุ่นพร้อมกับขายึดด้านหลังชิลแบบนี้นะครับ สามารถที่จะสั่งไปแล้วก็ติดตั้งเองได้นะ ใช้น็อตเดิมนะครับโบรไม่ต้องดัดแปลงอะไรแม้แต่จุดเดียวนะครับ ตัวอะแดปเตอร์เราทำให้ตรงรุ่นนะครับ ตัวบาร์ เนี่ยตัวบาร์เป็นอลูมิเนียม วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ ส่วนพื้นส่วนชิ้นอะแดปเตอร์เนี่ยเป็นงานเหล็กนะครับ ทำการยิงทรายเคลียร์ผิวงานให้อย่างดีนะครับ แล้วก็อบสี powder coat ให้นะครับน็อตที่ให้นะครับที่ใส่ให้เป็นน็อตสเตนเลส เมื่อเรามี GPS bar แบบนี้แล้วเราสามารถที่จะยึดอุปกรณ์โทรศัพท์ของกระจุกกระจิกอะไรก็แล้วแต่บริเวณนี้ได้เลยนะครับ และไม่เกะกะชุดเรือนใหม่ นะครับ ถัดมาครับ แหลกท้ายนะครับ อย่างที่เคยบอกกันไปและเคยทำรีวิวกันไปว่าสำหรับ BMW C 400 GT หรือ BMW C 400X นะครับ แนะนำมากๆว่าแหลกท้ายที่จะยึดปี๊บอลูมิเนียมหรือกล่องพลาสติกที่แข็งแรงที่สุดนะครับ เราไว้ใจแหลกท้ายของศูนย์ BMW นะครับนี่ฮะแหลกแท้ๆของศูนย์ BMW ลงทุนเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะแข็งแรงที่สุด แล้วก็เชียร์ตัวนี้แหละครับนะ สั่งแหลกท้าย BMW C 400 GT ของ BMW แท้ๆใส่ให้แบบนี้เลยนะครับ วางตำแหน่งแทนกันตกนะครับ ยกกันตกเดิมออกแล้วก็ใส่ตัวนี้แทนนะครับตำแหน่งติดตั้งแบบที่เดิมเลยนะครับ ใช้น็อตเดิมเลย ไม่ต้องมีอะไรดัดแปลงแต่อย่างใดนะครับ เมื่อใส่แหลกแล้วนะครับ เราลูกค้าท่านนี้นะครับ เลือกใช้เป็นกล่อง SHAD รหัส HS48 รุ่นยอดนิยมอมตะนิรันดร์การนะครับ ความจุ 48 ลิตรนะครับ ใส่หมวกกันน็อกได้ 2 ใบ รุ่นนี้เป็นรุ่นฝาลาย Kevlar ก็จะให้เป็น cover Kevlar มาแบบนี้เลย นะฮะติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันนิดนึงว่าภายในเขาเป็นยังไงนะครับ กุญแจเนี่ย จะให้กุญแจแบบซอกร่องอย่างหนามา 2 ดอกแบบนี้ ใช้แค่ดอกเดียวนะ อีกดอกนึงเก็บไว้เป็น spare นะครับผมไขกุญแจเข้าไปครับ กดล็อก กดปุ่มปึ๊บ เมื่อกดปุ่มเข้าไปเนี่ย ตัวมือจับเขาจะเด้งขึ้นมานะครับ แต่อย่างที่เราเคยบอกกันไปนะครับว่าเมื่อใช้งานไปสักพักมือจับอาจจะไม่เด้งขึ้นมา smooth นัก อาจจะติดขัดบ้างนะครับ ก็อยากให้ทำความสะอาดบริเวณนี้ครับนี่ฮะด้านข้างทำความสะอาดเขาฉีดน้ำมันหรือฉีดอะไรหน่อยก็ได้เพราะอาจจะมีฝุ่นมีหินมีทรายเข้าไปนะครับ มันทำให้ไม่ smooth มือจับดึงขึ้นมาแล้วมาเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวการตำแหน่งเปิดฝาเนี่ยก็คือให้สอดมือเข้าไป บริเวณนี้มันจะมีสลักอยู่บริเวณนี้ปึ๊บ นี่ฮะ เห็นสลักนะ นี่ครับ กดครับปึ๊บนี่ฝาเปิดละ ชึบ นี่ นะครับ ชุดกล่องนะครับ ตัวกล่อง 48 เนี่ยจะให้สายรั้งฝามาสองข้าง นะครับ ตอบคำถามเพื่อนๆอีกหนึ่งคำถามว่า เวลาที่เราใส่ ซื้อกล่องไปก่อนได้ไหมแล้วจะติดตั้งเบาะพิงทีหลังได้ไหมได้นะครับ แต่จำเป็นต้องเจาะรู2รูซึ่งทาง SHAD เขา mark รูไว้ให้แล้วนะครับสำหรับ SHAD 48 จะให้เบาะพิงมา2ชุด2ชิ้นนะครับบนและล่างชิ้นบนและล่างไม่ได้ขายแยกนะ ขายเป็นชิ้นขายเป็นเซตเป็นคู่ของเขานะครับ เป็นเซตของเขาเลย นี่ฮะ สายรัดกันกระแทกภายในตัวกล่องให้มาด้วยเป็นมาตรฐานเลยแบบนี้นะครับ คู่มือในการใช้งานเดี๋ยวเราดูกันนิดนึงนะครับว่าในส่วนของตัวกล่อง เมื่อถอดออกจากตัวรถมีวิธียังไงนะครับไขกุญแจเรียบร้อยแล้วนะมือจับมันเด้งขึ้นมานะ นะครับ ไขกุญแจเปิดไฟได้ไหมเปิดไฟได้ไหม ไขกุญแจมาที่ตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งล็อกนี้ครับ ไม่ต้องใกล้มากไม่ต้องใกล้มากเดี๋ยวเวียนหัว มาตำแหน่งที่ R R เนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ release นะครับ release นะครับมือซ้ายจับไว้นะครับมือขวาค่อยๆง้างหลังจากที่เราหมุนกุญแจไปแล้วนะค่อยๆง้าง จุดสังเกตนะครับถ้าเรายังไม่ง้างถ้าเรายังไม่หมุนกุญแจไปที่ตำแหน่ง release ยังคาอยู่ที่ตำแหน่ง open แบบนี้ ตัวชุดล็อกตัวนี้มันง้างออกมาไม่ได้ นะต้องคลายไปอีกตำแหน่งหนึ่ง45 องศาล่างนะครับ ดึงครับ ยกกล่องขึ้น แล้วดึงกล่องถอยหลังแบบนี้นี่ อ่ะ ตัวถาดของ SHAD 48 จะให้เป็นไซส์ XL มาเลย ตัวนี้เป็นถาดรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมาให้ถาดแบบนี้มาเลยนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งสำคัญนะ ชิ้นหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวชิ้นงานชิ้นนี้เราเรียกว่า plate adapter นะครับ ตัว plate adapter Panther นะครับ ทำขึ้นมาเพื่ออะไรทำขึ้นมาเพื่อเป็นตัวเชื่อม เป็นตัวยึดระหว่างเป็นตัวกลาง เป็นตัวประสานนะ ภาษาสัมพันธ์นะ ภาษาสัมพันธ์ ระหว่างถาด SHAD กับ rack ศูนย์ ถามว่าถ้าเราไม่ใช้ อะแดปเตอร์ Panther ตัวนี้ได้ไหม ได้ แต่เราจะต้องเจาะ rack ศูนย์ นะครับ ซึ่งหลายคนไม่ชอบเจาะนะครับด้วย plate ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องเจาะ และอีกหนึ่งข้อสำคัญก็คือเรื่องขององศา อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นความชอบของทางร้านเราเป็นส่วนตัวนะ เรื่องขององศา ตัวถาดคือดูที่ rack ก่อนนะ ดูที่ rack ก่อน ตัว rack ตัวเนี้ยมันเอียงตามรถ มันเอียงตามรถ ถ้าเราไม่ใส่ plate adapter แล้วเราเอาตัวกล่องไปติด เพราะฉะนั้นตัวกล่องมันจะเอียงอย่างนี้ เมื่อตัวกล่องเอียงอย่างนี้เนี่ย มันจะทำให้ตัวเบาะพิงเนี่ยมันไปเบียดคนซ้อน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับทาง Panther ของเราแล้วก็ Touring Edition เราจะมีการเสริมบูทให้นะครับ ในชุดของ plate adapter เนี่ยจะให้มาด้วยนะครับทำการเสริมบูทให้เพื่อให้องศาเขาเนี่ยนะครับ เพื่อให้องศาเขาเนี่ยเกือบตรง และเบาะพิงไม่เบียดคนซ้อนนั่นเอง ประมาณนี้เลย ชุดนี้สามารถที่จะสั่งเพื่อไปติดตั้งเองได้นะครับที่บ้านนะ สนนราคาทั้งหมดทุกชิ้นนะครับ มีตัวกล่อง 8 ลิตรนะครับ มีเบาะพิง ถาดล็อก plate adapter rack ท้าย แล้วก็รวมถึงบาร์หลังชิล เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลย ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม เดี๋ยวมีอะไรเราจะอัปเดตกันดี วันนี้ต้องไปส่งรถคันนี้แล้วนะครับ รถคันนี้เจ้าของให้ไปรับมาจาก จังหวัดตราดนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปส่งที่ซอยอารีในกรุงเทพนั่นเอง เรามีบริการรับแต่งส่งยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ